เคมือสองที่เบนซินหรือเปล่าสนใจมีไหมคันนี้ Alphard SC ตัวเบนซิน 2017 คันนี้ไมล์น้อยมากๆไมล์ 77,000 เจ้าของคนเดียวและมีคนขับรถผมบอกเลยคันนี้ผมรู้ประวัติผมเป็นคนไป turn รถคันนี้มาเองกับมือโอเคสวัสดีครับพบกับช่องเซเบิมรถยนต์นำเข้าไปแล้วนะครับผลพวงมาจากคลิปที่แล้วมีลูกค้าสอบถามว่าเซเบิม มีตัวมือสองที่เป็นตัว เบนซินหรือเปล่าเป็น Alphard SC ตัวเบนซินไหมสนใจมีไหมผมบอกว่าผมมีนะครับผมมีเลยคันนี้ Alphard SC ตัวเบนซินปี 2017 คันนี้ไมล์น้อยมากๆไมล์ 77,000 ไมล์ 77,000 นะครับต้องบอกก่อนไมล์ 77,000 เจ้าของคนเดียวและมีคนขับรถผมบอกเลยคันนี้ผมรู้ประวัติผมเป็นคนไป turn รถคันนี้มาเองกับมือแล้วรู้ว่าคนที่ใช้รถคันนี้เขาเป็นยังไงและที่สำคัญรถคันนี้คือรถที่ออกจาก BRG เราเมื่อปี 2017 นะครับคู่มือ warranty ต่างๆยังเป็นของ BRG เราเลยยางกระยุมปูพื้นก็ยังเป็นของ BRG เราต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปต้องบอกว่าที่สุดแล้วสภาพดีที่สุด ไมล์เพียง 77,000 ปี 2017 ใช้แค่วันละ 26 กิโลเองนะครับใช้น้อยมาก 26 กิโลเองนะครับล้อพอเป็นตัวท็อปล้อก็เป็นล้อขนาด 18 นิ้วจะไม่เหมือนไฮบริดนะไฮบริดเขาล้อ 17 อันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยล้อ 18 นิ้ว มาดูภายใน ภายในต้องบอกว่าสวยครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสักหลาดผสมหนังนะเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยครับ ไมล์น้อยมาก กล้องซูมเลยไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยมากสภาพเดิมๆเดิมๆเลย เดิมๆเจ้าของคนเดิมยังบอกว่าตอนที่ turn รถอะครับเขาบอกว่าเขายังไม่อยากจะ turn เลยแต่เขาเสียดายคันนี้มาก เพราะว่ามันสภาพดีมากๆที่เขาเปลี่ยนเพราะว่าเขาอยากขับรุ่นใหม่แค่นั้นเอง model ใหม่แค่นั้นเองเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มีรองน่องไฟฟ้ามีเอ็นไฟฟ้านะครับมีซันรูฟคนนั่งคนขับมีให้เลยนะครับต้องบอกว่ามีให้ครบเลยคันนี้ นะครับ เนื่องจากเป็นตัว SC คันนี้เอเวอเรสของมันก็อยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะ 12 กิโลเมตรต่อลิตรขับเคลื่อนล้อหน้า เครื่อง 2,500 นะครับ 180 แรงม้าแรงบิดก็ 235 นิวตันเมตรดูรอบรถครับสวยครับรอบรถเนี่ยเราจะดูเลยว่าตัวไฮบริดกับเบนซินแทบจะไม่แตกต่างกัน แต่ดูที่โลโก้ อันนี้ไม่มีโลโก้เป็นตัว SC หรือเป็นตัวไฮบริด ดูภายใน ดูภายในเลยครับผมให้ดูก่อน ดูยางกระดุม ยังเป็นของ BRG อยู่เลย อันนี้ผมกล้าการันตี เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเราแทบจะไม่ทำอะไรรถคันนี้เลยเพราะว่าเขาเช็คเข้าเช็คระยะตลอดเลยเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในตัวรถของเราเอง เอาเป็นว่าคันนี้ถ้าพี่คนไหนสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่ BRG ศรีนครินทร์เข้ามาคุยกับเซลเบิ้มได้เลยนะครับคันนี้เซลเบิ้มเปิดราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาท 1,790,000 บาทราคาไม่แพงนะครับเทียบกับประวัติของมันเทียบกับการดูแลของคนรถคันเก่าเทียบกับสภาพแบบนี้เข้ามาคุยราคากันได้รับรอง ท่านมาเห็นตัวจริงแล้ว 179 ไม่ได้แพงสำหรับรถคันนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ดูคลิปนี้แล้ว นะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฝากติดตามช่องเซเบิลกันด้วยผู้ติดตามกำลังเยอะมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ